สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ 5 สิงหาคม พ.ศ. 2566 เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่กู่แก้วเนาะค่ะ เพื่อจะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางตัวเลขปู่กู่แก้ว งวดวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ มาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะค่ะว่า ปู่กู่แก้วจะเน้นจะย้ำให้ตัวไหนเนาะค่ะท่านผู้ชม ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยค่ะ เอาปู่ว่าปู่จุดธูปขอนำเนาะค่ะงวดนี้ มาเบิ่งเลขธูปนำกันก่อนค่ะ
138 พี่น้องเห็นชัดเลย
เอาบ่าวเฒ่าเพิ่นเข้าไปแล้วค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม เลขธูปเนาะค่ะงวดวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ ปู่จุดได้เนาะค่ะ 138 เนาะค่ะท่านผู้ชม สาธุเด้อค่ะท่านผู้ชม ให้เข้าเฮงๆ ปังๆ เนาะค่ะ เลขธูปปู่กู่แก้วค่ะ
ไปก็บ่มักอันเด้
ครับปู่ บ่แม่นเพิ่นจะรอให้เข้าพรรษานี่บ่ปู่
จักแล้วก็ลองมึงซะแล้วเนาะ โอ้ย มันเฮ็ดจังได๋ มันรถ มันมีแต่รถจังได๋ก็คือเปลี่ยนนะ
รถเอาเขาไปจอดเคลมประกันปู่
อ๋อ
ครับผม รถมัน <laughs> ก็เลยเอารถมันมาใส่
เออ วิ่งก็บ่เข้าเด้อเมื่อกี้นี่
เอางวดนี่ละปู่เข้าพรรษาแล้ว จังได๋คือได้จุดธูปขออีกปู่
ขอลองเบิ่งอีกนี่
ขอลองเบิ่งอีก
เว้าใหม่ เบิ่งมันสิ้นเดือนกรกฎาแล้ว เอ้า
ครับ
นี่ล่ะ มันก็เป็นแนวทาง
เอา
อันสิบ่นั่นก็ได้ โอ้ย
ครับ โอ้
มันบ่ออกหลายก็อยากนั่นคือกันได้เว้ย ก็เฮ็ดไปตามสูตรตามแนว มันบ่เข้าเฮ็ดนี่ แต่ก่อนมันก็ยังเข้าเนาะ แม่นบ่
ค่ะ
ครับปู่
เออ เลขวิ่งเลขหยังก็ ชุดก่อนหั้นมันก็บ่ผิด บาดเมื่อกี้นี่ผิดเบิด
ปู่ บนล่างได้แค่ชุดเดียวเลยบ่ปู่
แม่นล่ะ
โอ้
เอาเท่านั้นล่ะ
บนล่างได้แค่ชุดเดียวท่านผู้ชม
บนล่าง
ครับ วิ่งบนล่าง 7 กับ 1 นะครับ สังเกตปู่ขีด 7 เน้นที่ 7 นะครับ
แม่น
สามตัว 571
แม่น
นะครับ 71 51 57 นี่ครับ ปู่จะเน้นที่ 71 เลขธูป 138 3138 เท่านั้นนะปู่
แม่น
ผมว่าจะเป็นนี่ที่ปู่ 18 บ่เอาบ่ปู่
บ่แล้ว
มันต้องตัดจังซี่เนาะปู่ ตัด 18 กับ 38
ก็ เออ ก็แล้วแต่
ไอ้ตัด 13 13 กับ 38
โยมเบิ่งเอา
ครับ
แต่ว่าอันเฮาตัดให้เท่านั้น เพราะมัน
ปู่ตัดให้ซ้ำนี่
มันเคยเป็นแต่จังซั่นหั้นนะ
ครับผม
มันสิเป็นจังใดก็ตั้งใหม่เนาะ เฮาก็บ่จัก กับโยมเพิ่นมักจังใดเพิ่นจั่งสิซื้อเอาดอก เขาว่า
เข้าพรรษาละเข้าแท้ละปู่
ว่าน่ะ
สามตัวปึ้มแล้วนี่ <laughs> แล้วปูเนาะ
โอ้ย เอาเข้าสามตัวก็สาธุเลยเนาะ ให้โยมมันน่ะตื่นมื่นตาได้แน่วะ
ครับ ครับปู
โอ้ย ง่อมขนาดนี้เขาเจ้าก็ได้
ค่ะ
เขาเจ้าก็สู้ สู้อยู่ เอาอยู่
สู้แหละปู นะครับผม
เขาเจ้าก็ได้
นิมิตดีป่ะปู ฝันดีป่ะ
เออ ฝัน เอา ที่เว้าความฝัน
ครับปู
นอนฝันว่าเลขล่างออกแล้วว่าซั่น ได้ยิน ครับ โยมบอกว่าปู่ถืกแล้ว จนเขาเอาเงินมาให้พุ้นเด้ เงินก้อนบักใหญ่ จะสิถืกน้อยถืกหลายว่าซั่น
ครับปู
บักหลาย คิดว่า 4-5 หมื่นขึ้นว่า
โอ้ ครับผม
ว่าออก 15 เลขล่างว่าซั่นเด้
เลขล่างออก
เลขล่างออก 15 ปู่ก็บ่ได้ลงให้มันแต่มีนี่คิดพอ
ครับ ได้นะ กันนี้ได้ปู กัน 1551 อยู่ได้ปูนี่
แต่ว่าเฮาบ่ได้เว้าเลขฝันเนาะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้มันเลขคำนวณหั่นนะ
ก็ตรงกับเลข
เลขฝันนั่นฝันอีหลี ฝันว่า
ครับ
เลขล่างออก 15 ปู่ว่าซั่น เขาเอาเงินมาให้พุ้นละว่าปู่ถืกแล้วว่าซั่นนะ เออ อันนี้นี่เนี่ยคือสวดได้หั่นเด้
ค่ะ
ฝันว่าคนเอาเงินมาให้ก้อนเป็นก้อนใหญ่เลยบ่ปู
เออ ก็ว่าถืกเลขหั่นละ ว่าถืกเลขหั่นเลย
ว่าเลขล่าง 15
15 ออกแล้วเลขว่าซั่น โยมเว้าหั่น ปู่ถืกแล้วว่าซั่น
โอ้
มื้อหนึ่งแล้วเขาเอาเงินมาให้ซั่นนะ เงินน่ะบ่ได้นับดอก ประมาณจักวาง 50,000 นี่ล่ะ
เป็นก้อนเลยบ่ปู
เป็นก้อนเลย
มัดมาเป็นก้อนเลย
เออ
ปู
ว่าเลขล่างมัน
เลขล่าง 15 จะบ่เป็นลง ลดลง จะบ่เป็น 05 บ่ปู
จักมันสูสีอยู่
เนาะปู เอาเพิ่นว่าเลขล่าง
เลขนำทางมันก็มีเด้ คำเลขคำนวณน่ะ เลขนำทาง ครับ มันมี 05 อยู่เด้
ค่ะ
50 อยู่เด้
ครับผม
ตัวเลข แต่ว่ามาเฮา มันเลขนอกแล้วเฮาก็บ่เอาใส่ เอาเลขคำนวณตัวจริงนี่ อันนี้เลขนำทาง ครับ มันเอามาได้หั้นนะ เขาพาดพวกนี้ไปหันอีหลีเด้ เขาพาด 15 พวก อันนี้ฮะ
ครับ
71 อัน
โอ้ ก็ตรงกับเลขคำนวณเลยเนาะปูเนาะ นี่ท่านผู้ชม
นั่นแหละ
ปูนิมิตฝันว่าเลขล่างออก 15
เออ
ครับ
15
แล้วก็ญาติโยม โยมเอาเงินมาให้เป็นก้อนพี่น้อง
ฝันว่าถืก
ฝัน
ฝันว่าถืกพุ้นล่ะ เขาว่าปู่ถืกแล้ว หัวก็ถืกแล้ว เขามาออก 15 ว่ะ
ครับปู
แล้วซื้อ 15 หั่นบ่ เลขล่าง เขาเอามาให้ว่าได้เงินแล้ว บ่ได้นับว่าประมาณ 50,000 นี่แหละ ก็สิบ่หลุด 50,000 ดอก เว้าง่าย
ครับปู
ปูมักบ่คะ เลข 15 นี่
โอ้ย มันก็มักกันแหล้ว เว้าพื้นเลข
ค่ะ
ตรงกับสูตรเนาะปู
เออ เลข 15 เออ คำว่ามันออกแขนงเก่านี่ เลข 15 กับ 71 นี่ เลขนี่ คำมันออก 11 แล้วมันสิมานี้
ครับ
ค่ะ
ตะคริวมันนะ เออ เพราะว่ามันเลขมันหางนี่มันก็ได้จังซี่นะ
ครับ
ปู
เนาะปู
นี่แม่นบ่ปูตีสิ ออก 11 แล้วมันก็ออก 71 17 อยู่กัน
17 ปู
เกี่ยว
ท่านผู้ชม ปูนิมิตดีเด้อครับท่านผู้ชมครับ ปูนิมิตว่าเลขล่างออก 15 นิมิตว่ามีคนเอาเงินมาให้ ว่าปู่ถืกเลขพี่น้อง
แม่น
ว่าปู่ถืกเลข คนเอานิมิตเอาเงินมาให้เป็นก้อน
7 กับ 1 นี่มันเท่าๆ
นะครับผม
กันล่ะ เรื่องเก่ง ว่าง่าย 7 เป็นตัวยืน
ผมมักอยู่ปู 571 นี่ 571 ท่านผู้ชม
มันเป็นเลขคีกเบิด
ครับ เลขธูปงวดนี้ก็จุด ปู่จุดตั้งแต่วันพระวันอาสา
แม่นแล้ว
นะครับท่านผู้ชมนี่ขอไว้ตั้งแต่วันอาสาวันพระใหญ่เนาะครับ หากผู้ใดมักเลขธูปปู่ 138 3138 ผู้ใดมัก 18 ก็ตัดเอาเนาะปู่เนาะ
แม่น ผู้ใดมักจังใดก็เอาก็แบบนั้นล่ะอันที่ว่านะ
ครับ
มักจังใดก็เอาโลด
ครับผม
อันนี้ปู่เฮ็ดให้ ปู่บ่มักหลายคู่หั้นนะ แต่นี่มันก็ยังหลายคู่เลย
ครับ
จักบนจักล่างได้ก็บ่
อันนี้เป็นบนล่างเนาะปู่เนาะ
แม่น อันนี้
วิ่งบนล่าง 7 กับ 1 ครับ สามตัว
ธรรมดาเลขอันชุดนี้หั่น
ครับ
ธรรมดามันสิบ่อยากเป็นล่างเลยจักหน่อยเลยเด้
จะเป็นบนบ่ปู่
แม่นครับ แต่ว่าเฮาเผื่อไว้ซื่อๆ
ครับผม
มันเลขตัวนี้คู่หนึ่ง
ครับปู่
571 ครับ หางเดียว 71 51 57 กลับตัวนำเด้อท่านผู้ชม กลับตัวด้วย เพราะว่าปู่ฝันว่าเลขล่างออก 15
แม่น
นะครับ แล้วก็มีคนเอาเงินมาให้เป็นก้อนนะครับ มีคนว่าปู่ถืกแล้ว ถืกเลขแล้วนะครับ เลขล่างออก 15 นะครับ ตรงกับเลขคำนวณปู่
แต่มันสิออกบ่ 15 นั่นแหละ มันฝัน
ลงล่างก็จะลดลงนำเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ว่า 50 05 นำเนาะปู่
แล้วแต่ <laughs> แต่สิคิดมักเอา
เออ
เว้าไปหลายมันหลาย
เตะเข้าโก คู่นะ เตะเข้าโกเลขบ่าวเฒ่าอีกแล้วพี่น้อง
เพราะอันนี้ตัวนี้จังใดเขาเจ้าก็กลับอยู่แล้วน่ะซื้ออะ
ครับ เนาะปู่สามคู่
เออ
เน้นตัวใดปู่ เน้น 71 นี่บ่ปู่
71 แล้ว
เน้น 71 ท่านผู้ชม
เน้น 71 บนซ้ำ เน้นต้องเว้า
เน้น
71 หนักบน เว้าง่ายไว้
ค่ะ
71 นั่น
ครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมเลยครับ ปู่กู่แก้วเนาะครับเนาะ ครับ ปู่ว่างวดนี้แหละเข้าพรรษาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็มาหาปู่คือเก่า เอฟซีเพิ่นก็ถามหาคือเก่าเนาะพี่น้อง ครับ
มันก็บ่
ช่วงเข้าพรรษานี่
ค่อยเข้าแล้วก็
ครับปู่
อ่อนคือกัน บ่แม่นอ่อนนำโยม
ครับผม
มันผู้โยมผู้เจ้าโทรมา มันก็ผู้มักผู้ถือไปกงกับเลขเพิ่นมักบาดนี้เพิ่น ครับ เล่นแฮงบาดนี้ เอา เล่นแฮงเพิ่นบ่เข้า
นี่ล่ะปู่เข้าพรรษาผมว่าเนาะครับ
นั่นแหละ
เอาพี่น้อง เพื่อได้โชคนำปู่แคปหน้าจอเด้อ
เงินสร้างก็เบิดนี่บาดบ่เข้า
นะปู่
ว้าย บ่เข้าจักบาท
เอาพี่น้องนะครับ หาได้โชคงวดนี้เข้าพรรษาแล้ว ปู่ว่าปู่นิมิตดี
แล้วแล้ว
ครับผม วิ่งบนล่างครับ เด่น 7 เด่น 7 รอง 1 นะครับ สามตัว 571 ครับ เน้นที่ 71 นะครับ 51 57 เป็นตัวรอง กลับตัวด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เลขธูป 138 ครับ 3138 ปู่ตัดให้นะครับ แคปหน้าจอครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชมนะครับ
ด้วยนะเถาะโยมเอ้ย เป็นจังได๋ก็ใกล้สิแล้วแล้วก็สิไม่แห้งอันนั้นเนาะมันไว้เข้าจักงวดสองงวดมันก็แล้วแล้วเนาะอันนั้น
ครับ ครับผม
ค่ะ
นั่นมันก็
ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะคะ แม่หมูก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องเนาะคะ แม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ